สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีจากราศีเมษภพสุภะเข้าสู่ราศีพฤษภภพกัมมะ ในวันที่สามสิบเมษายน การที่ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นองค์เกณฑ์ตลอดปีนี้หลังวันที่สามสิบเมษายนเป็นต้นไป จนตลอดทั้งปีด้านการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปีนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาถึงบางช่วงและบางจังหวะอาจจะมีเรื่องร้ายๆผ่านเข้ามาอยู่บ้างแต่ก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรแก่เจ้าชะตาเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ สำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนช่วงนี้ด้านการเงินจะดีอย่างมากๆครับจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้า และรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างไม่ขาด ระยะวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพวินาศระยะนี้ถึงดาวพุธดาวแห่งการเงินจะโคจรสถิตภพที่ไม่ดีแต่อยู่ร่วมเรือนกับดาวที่ดีคือร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ระยะเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้ถ้าได้หาเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือในที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโชคลาภด้านการเงินช่วงนี้มักจะมีอยู่เสมอๆสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวศุกร์ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะภพลาภะและภพวินาศ ช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากด้านการงานจะมั่นคงถาวรและมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด และเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงทั้งนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขและมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ซึ่งเป็นภพที่ให้คุณด้านการงานแก่เจ้าชะตา ระยะวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคมดาวศุกร์โคจรสถิตภพวินาศอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวมหาจักรและคู่กับดาวพุธเจ้าเรือนแห่งการเงินและเจ้าเรือนลาภะส่งผลดีด้านการงานเป็นอย่างมาก ระยะนี้จะลงทุนธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างสูง ผลเสียหายด้านการงานระยะนี้พอมีอยู่บ้างเช่นทำงานไม่เสร็จทันเวลาการที่ทำเสร็จแล้วต้องกลับมาแก้ไขใหม่ และความเสียหายด้านการงานที่เกิดจากผู้ร่วมงานแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีส่งผลเสียหายให้ไม่มากนักระยะวันที่สองสิงหาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านการงานจะดีอย่างมากๆจะมีงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้เป็นอย่างมากสรุปด้านการงานช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักคือดาวราหู ระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น อุปสรรคที่ผ่านมาทั้งด้านการงานและด้านการเงินคลายตัวลง ทำให้ด้านคู่ครองความรักดีขึ้นมากกว่าเดิมจากเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก ระยะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทองและด้านอาชีพการงานสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ชีวิตรักจะดีอย่างมากๆจะได้ร่วมมือกันทำมาหากินและปรองดองกันเป็นอย่างดี ระยะนี้โชคด้านความรักมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอทำให้ชีวิตรักและครอบครัวอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก หลังวันที่เก้ากรกฎาคมไปจนถึงวันที่สองสิงหาคม ระยะนี้ด้านคู่ครองความรักถ้าได้ห่างๆกันหรือไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดสักพักจะดีเป็นอย่างมาก ระยะนี้ควรแยกกันทำงานอย่าทำงานร่วมกันจะส่งผลดีด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมากช่วงนี้โชคลาภด้านความรักและโชคลาภด้านธุรกิจการงานก็มักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอ หลังวันที่สองสิงหาคมด้านความรักจะดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากชีวิตรักและครอบครัวจะดำเนินไปอย่างราบรื่นจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้เจ้าชะตาจะมุ่งมั่นเรื่องการหาเงินหาทองเป็นอย่างมากถึงจะร่วมมือกันหาเงินหาทองมาได้เป็นอย่างมากก็จริงแต่อย่าปล่อยให้ด้านการเงินอยู่เหนือกว่าด้านความรักช่วงนี้อย่าเห็นแก่การหาเงินให้มากนักอาจจะทำให้ด้านความรักจืดจางลงได้ ระยะหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคม ช่วงนี้ด้านความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารจะสนับสนุนด้านการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างดีและให้การช่วยเหลือปัญหาต่างๆด้านคู่ครองความรักอยู่เสมอๆการใช้ชีวิตคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่นหลังวันที่ห้าธันวาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักอาจจะมีปัญหายุ่งยากอยู่บ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีการใช้ชีวิตคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่นจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปีของชาวลัคนาราศีสิงห์ ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ระยะนี้มักจะเกิดโชคลาภใหญ่อยู่บ่อยครั้งจะมีโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์โชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภที่มาจากต่างประเทศโชคลาภด้านธุรกิจการงานมักจะโชคดีมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆระยะนี้จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดเพราะดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ซึ่งเป็นภพที่ดีให้คุณแก่เจ้าชะตาจึงส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าวช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมช่วงนี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือโชคลาภที่เกิดจากการลงทุนด้านธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นแดนไกลหรือในต่างประเทศหรือโชคจากการไปทำงานต่างประเทศระยะนี้ถึงโชคลาภจะมีเข้ามาอยู่อย่างเสมอๆแต่ก็ควรระมัดระวังความเสียหายด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภโดยมิตรสหายอาจนำความเสียหายและเดือดร้อนมาให้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ควรระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ